สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูกันนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณผ่านสัญลักษณ์สักหน่อยก่อน วันนี้ได้อะไรกันบ้าง วันนี้ได้อะไรกันบ้าง พลังงานของคุณในตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะ ได้ keyword สำคัญในการใช้ชีวิต แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีความศรัทธา มีความศรัทธาในบางเรื่องบางอย่าง มีความศรัทธาในความรัก มีความศรัทธาในความปรารถนาดี มีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ คุณมีความศรัทธาในการพัฒนาจิตวิญญาณ คุณมีความศรัทธาในการ เอ่อ ที่คุณเข้าไปอยู่ เข้าไปสู่กระบวนการของทางด้านความเชื่อหรือศาสนาใดศาสนาหนึ่งก็ได้นะ ได้เลย เกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับกับการพัฒนาตัวเองเนี่ยนะ บางคนนับถือพุทธ บางคนนับถือคริสต์ บางคนนับถือศาสนาต่างๆ มากมาย นับถือความเชื่อต่างๆ ก็ได้ แล้วคุณเอาความเชื่อหรือความศรัทธาของคุณตรงนั้นเป็น เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต เหมือนเป็น keyword เอาคำสอนของ เอ่อ พระศาสดาของครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ย ที่คุณนับถือ ที่คุณเชื่อถือเนี่ย มาใช้ในการนำทาง มาใช้ให้เกิดประโยชน์ มาใช้เพื่อประคับประคองชีวิตของคุณให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วมาดูพลังงานของคุณเพิ่มเติมจากไพ่สำรับนี้อีกสักสามใบเหมือนเดิมนะคะ ขอดูพลังงานของคุณเพิ่มเติม ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สองดาบแล้วก็เดอะมูน ตอนนี้กำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ มีความกังวลนะ ยังไม่แน่ใจว่าเออจะเลือกสิ่งนี้ดีหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกทำสิ่งนี้ดีหรือเปล่า คิดไปในแนวนี้ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ยังมีความลังเลอยู่บ้างนะคะ สี่เหรียญ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็สิบเหรียญ สี่เหรียญ ราชาถือไม้เท้าสิบเหรียญ พลังงานของคุณในตอนนี้ สามเหรียญ คุณโอเคนะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้โอเคเลย การ การเงินดี การงานโอเค มันอยู่ในช่วงของจุดที่สบายใจในเรื่องของงานของเงินนะ พลังงานของคุณนะ จุดที่สบายใจในเรื่องของงานของเงิน เงินมีมากขึ้น มีเก็บ มีกิน มีใช้ได้มากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ที่สุดก็ตาม แต่คุณก็มีความปรารถนาว่ามันต้องดีขึ้นกว่านี้ มันต้องดีขึ้นมากกว่านี้ คุณมีความขยันหมั่นเพียร มีความพยายามในการที่จะสร้างสรรค์ผลงาน ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และให้เกิดประโยชน์ที่สุด งานก็ดี เงินก็เข้ามาอะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณรู้เหตุปัจจัยในการพัฒนาตัวเอง พัฒนางานของคุณ แล้วก็การสะสมเงิน การเก็บเงิน ในตอนนี้มี มีโอกาสที่จะวางแผนในการเก็บเงินได้มากขึ้นนะ สำหรับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วมาดูว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องใด ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดคะ หนึ่งถ้วย สวยงาม The Tower ราชินีถือไม้เท้า สิบไม้เท้า แล้วก็หนึ่งเหรียญ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอเห็นถึงโอกาสดีๆ แล้ว แล้วมันจะเกิดขึ้นไวมากๆเลยนะ มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะ The Tower อ่ะ เกิดขึ้นโดยที่คุณแบบ เฮ้อ ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ หนึ่ง คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน คุณมีโอกาสได้โชคลาภ คุณมีโอกาสได้สิ่งที่มีค่า ทรัพย์ หรือมรดกใดๆ คุณมีโอกาสได้รับตรงนั้น และทำให้คุณได้มีความสุข ทำให้ชีวิตของคุณมันเติมเต็มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณได้รับโอกาสดีๆ ในชีวิตอ่ะ แม่หมอว่ามันเป็นโอกาสที่คุณต้องการ มันเป็นโอกาสที่เหมือนฟ้าประทานให้กับคุณเลยอ่ะ แล้วคุณแบบไม่น่าเชื่อ คุณอ้าปากค้างแบบ เฮ้ย โชคดีขนาดนี้เลยเหรอ ปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นมันคือความโชคดีนะ ที่แม่หมอเห็นมันคือความโชคดี มันคือความสุข เนี่ย ประกบกันเลย เป็นมือที่ยื่นมา มือ เอ่อ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาหรือจักรวาลเขาจะประทานสิ่งนี้มาให้กับคุณมันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็พลังงานของคุณน่ะ คลิก คลิกกัน แล้วถ้าคนที่อยู่ในกฎแห่งแรงดึงดูดอะ พวกเราทุกคนนะอยู่อยู่อยู่แล้วล่ะ แต่คุณทำงานกับกฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆ จนทำให้ช่วงจังหวะเวลามันเหมาะสมทุกอย่าง โอกาสดีๆ โชคลาภเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณได้มีความสุข หนึ่ง มีคนรักคุณมากขึ้น คุณได้เจอคนที่เหมือนถ้าคุณมีคู่แล้วก็จะต้องมีคนแอบรักอ่ะ จะต้องมีคนแอบชอบอ่ะ เหมือนเสน่ห์ของคุณมัน มันกระจรกระจาย มันแบบโดยที่คุณไม่รู้ตัว มีคนรักคุณมากขึ้น เขาอาจจะไม่ได้รักในแบบชู้สาวก็ได้ แต่เขาอาจจะรักคุณในรูปแบบที่ ที่แบบไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ออร่ารัศมีของคุณ เสน่ห์ของคุณมันไปเตะตาเขาเท่านั้นเอง เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาครอบครองอะไรหรอก แต่คุณจะสังเกตสายตาของสังคม สายตาของคนอื่นๆเนี่ย ที่มองไปคุณจะเจอสายตาของคนพวกนั้น เอ่อ สายตาของคนที่เขาแอบชอบ อืม ประมาณนี้เลยนะ สายตาของคนที่เขาแอบชอบ โดยที่คุณก็ไม่ได้ไปบริหารอะไรหรอก คุณไม่ได้ต้องการหรอกคู่ครองอ่ะ แต่มันมาเอง มันมาเอง มันจะเข้ามาเอง อัตโนมัตินะคะ เพราะเสน่ห์ของคุณ เพราะออร่าของคุณ แล้วก็ความโชคดี หนึ่งเหรียญ ความโชคดี โอกาสดีๆ ทรัพย์สมบัติ เงินก้อน โชค โชคลาภที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย จาก จากที่ใดมันจริงๆมันมาได้หลากหลายช่องทาง อย่าไปปิดโอกาสของโชคลาภแล้วกันมาได้ตลอด ไม่ ไม่เฉพาะว่าบางคนไม่หมอฉันไม่ซื้อลอตเตอรี่ฉันไม่ซื้อหวยอะทำไงดีอะมา ถึงคุณไม่ซื้อก็มา หรือแม้กระทั่งถ้าคุณซื้อ ถ้าเขาก็อาจจะไม่ได้มาทางช่องทางนี้ก็ได้ แต่อาจจะมาจากช่องทางอื่นก็ได้ คนจะมีโชคนะ ยังไงเขาก็มีช่องทาง ให้มาอยู่ดี คุณก็เปิดรับทุกช่องทางเลย เปิดรับโชคลาภทุกช่องทาง อาจจะมาจากเรื่องงานก็ได้ งานเยอะขึ้น ขายดีขึ้น ถ้าเป็นคนค้าขาย ทำธุรกิจก็ขายดีขึ้น งานเยอะขึ้น แล้วการงานของคุณก็เหมือนทำเงินมากขึ้น นั่นคือปาฏิหาริย์ที่คุณรอคอย คุณก็แบบโอ้โห เหมือน เหมือนมันต้องแบบมีความพยายามมากๆเลยแม่หมอ ช่วงที่ผ่านมา ต้อง ต้องเหนื่อย ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนี้นะ มัน คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เงินได้ ได้ง่ายขึ้น โดยที่บางครั้งเมื่อก่อนนั้นทำงานเหนื่อยกว่านี้ด้วยซ้ำอะ ยังไม่ได้เท่านี้เลย มันคือช่วงจังหวะ มันคือช่วงจังหวะ มันคือปาฏิหาริย์ มันคือเขาเรียกว่ามันเป็นความพิเศษ Divine Timing ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่มันจะเกิดกับคุณ ทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณไม่คาดคิด และการรับปาฏิหาริย์ในสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่อิ่มเอมใจ มันเป็นความสุขใจ สบายใจ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน มันคือความสุขอ่ะ อืม อย่างยิ่งใต้สำรับเป็นราชาถือถ้วยเนี่ย มันคือความสุข ความรู้สึกดีๆ ทำให้คุณได้หันกลับมาแบบรักตัวเองอีกครั้ง มี passion อีกครั้ง มามั่นใจตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ โอ้ ไพ่ใบนี้ spiritual cleansing คุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วยนะ ที่แม่หมอเห็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไพ่เปิด ไพ่พิเศษขึ้นสองใบเลย ที่แม่หมอซื้อไพ่สำรับนี้มานะ ไพ่พิเศษ ถ้าคุณสังเกตนะ ไพ่พิเศษจะยังไม่ขึ้น spiritual guide spiritual cleansing นะ แล้วก็สามเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็ราชินีถือเหรียญเนี่ย แม่หมอขอเคาะระฆังแห่งความโชคดี เอาจริงๆปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มันคือความโชคดี มันคือความโชคดีทางด้านการเงินเป็นหลักนะ คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น การเงินของคุณจะพัฒนา มันจะต่อยอด มันจะได้เงินเก็บมากขึ้นมากขึ้น ทำงานน้อยลงได้เงินมากขึ้น การทำงานน้อยลงไม่ใช่คุณขี้เกียจนะ แต่คุณใช้จิตทำงานด้วย เนี่ย สองใบนี้บ่งบอกว่าคุณใช้จิตทำงานด้วย เหมือนคนที่ manifest คุณเข้าใจไหม คนที่ ว้าว ใต้สำรับก็เป็นเก้าเหรียญอะ เอาที่ไหนมาเศรษฐี เอาที่ไหนมาบอกว่าคุณจะขาดแคลนไม่มี คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณจะมีแต่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ เอาจริงๆเป็นแบบนั้น คุณต้องยอมรับเลย เพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่สองใบนี้เท่ากับว่าคุณพัฒนาจิตใจ ใช้จิตทำงานด้วย manifest โดยการใช้จิตทำงาน ก็คือคนที่เขาใช้กฎแรงดึงดูดอะ คือการคิดบวก คิดบวก คิดดี อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆอะ คุณเคลียร์ทุกอย่างออกหมดเลย คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะของการคิดลบ ไม่ตกอยู่ในสภาวะของความซึมเศร้า ความเครียด ความวิตกกังวล คุณอาจจะสงสัยนะ คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คิดแค่นี้มันจะดีเหรอ ชีวิตมันจะดีขึ้นจากการคิดบวกเหรอ ชีวิตมันจะดีขึ้นจากการที่ ทำให้จิตใจเป็นแบบนี้เหรอ คุณสงสัย แต่คุณไม่ต้องสงสัย เพราะหลังจากนี้คุณจะเข้าใจมันมากขึ้นว่า เออ มันจริง สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณแบบอัศจรรย์ใจ เพราะการที่คุณได้คลีนตัวเอง การที่คุณได้เคลียร์จิตเคลียร์ใจของตัวเอง ให้เป็น เป็นคนที่มี มีการคิดบวกอยู่เสมอ แล้วก็คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ การใช้สัญชาตญาณด้วย ทำงานเกี่ยวกับ spiritual เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ทำ ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เต็มร้อย แต่แม่หมอเห็นถึงการที่คุณใช้ เอ่อ ใช้จิตใช้ใจอ่ะ ใช้ภายในของคุณอ่ะ คุณเปลี่ยนจากข้างในสมมติว่าคนที่ต้องการความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ในจิตในใจต้องการแบบ เฮ้ย ฉันอยากได้ชีวิตสุขสบายเหลือเกิน เขาบอกให้อยากได้ชีวิตสุขสบาย เราต้องมีชีวิตแบบนั้นก่อน คุณมี คุณพยายามมองโลกในแง่ดี คุณพยายามเก็บเกี่ยว คุณพยายามขอบคุณ คุณพยายามแบบกตัญญูรู้คุณสิ่งที่คุณได้มาเสมอๆ จนคุณฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนแบบมันอยู่กับเนื้อกับตัวของคุณแล้วอะ จนคุณสามารถที่จะดึงดูดความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อะ เข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นความ <coughs> มันเป็นความที่แม่หมอว่ามันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ แล้วคุณ คุณอัศจรรย์ใจอะ คุณอัศจรรย์ใจมากเลยว่าไม่น่าเชื่อ ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณ บางคนได้สร้างบ้าน เร็วๆนี้ บางคน เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดทำเรื่อง ทำเรื่องในการสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่าน ก็ผ่านฉลุยเลย แล้วได้สร้างมีกำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนแล้วว่า เออ จะได้สร้างบ้าน จะได้แบบ มี มีบ้าน มีทรัพย์สิน ได้ซื้อที่ ได้แบบทุกอย่างมันดูแบบ perfect อ่ะ อืม แม่หมอว่าทุกอย่างมันดู perfect คุณ คุณรับไปเถอะ อะไรที่มันมั่งคั่ง อะไรที่แบบคุณต้องการนะ คุณจะได้สิ่งนั้น เอาจริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆด้วย เป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ แบบนั้นเลยนะ มันขนาดนี้เลยเหรอ มันไวขนาดนี้เลยเหรอ ทำงานมาตลอด ยี่สิบ ปี ยังไม่ได้เงินเก็บขนาดนี้เลย นี่เพิ่งเดินสายจิตวิญญาณ เพิ่งได้พัฒนาตัวเองมาแค่หกเดือนน่ะ มีเงินเก็บมากกว่าทำงาน ยี่สิบ ปีอีก อะไรแบบนั้นจริงๆนะ คุณจะได้ปาฏิหาริย์แบบนั้นจริงๆ เพราะว่าคุณได้สร้างเหตุปัจจัย คุณได้เปลี่ยนตัวเองจากข้างใน คุณได้เปลี่ยนตัวเองจากข้างในอย่างที่ เอ่อ คนที่เขา manifest นัก manifest นักไล่ล่าความสำเร็จน่ะ เขาประสบความสำเร็จได้ไวก็เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากข้างใน คุณเชื่อ คุณเชื่อว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรที่คุณจะเปลี่ยนข้างในของตัวเอง คุณเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยน mindset ของตัวเองไปในทิศทางบวก ไปในทิศทางที่ตัวเองเหมาะสมว่าฉันร่ำรวยได้ ฉันมั่งคั่งได้ ฉันอุดมสมบูรณ์ได้ ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ คุณบอกตัวเอง คุณเชื่อมั่นตัวเองแบบนั้น คุณสอนจิตใต้สำนึกของคุณข้างในแบบนั้น และจิตใต้สำนึกของคุณเขาเหมือนยักษ์จินนี่อ่ะ เขาก็เสกสิ่งที่คุณต้องการ ในแบบฉบับของคุณจริงๆ แล้วมันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความสุขจริงๆแบบนั้น ดีที่ว่าวันนี้ระฆัง อยู่ใกล้ๆแม่หมอนะ ถ้าไม่อยู่ใกล้ๆแม่หมอก็จะกระวนกระวาย เพราะว่าพลังงานในวันนี้น่า น่าตีแบบเป้งๆมากๆเลย มาให้ไพ่ ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกเพิ่มเติมก็คือ ไพ่อยากจะออกมาบอกให้คุณมั่นใจในตัวเอง คุณสวยงามคุณมีเสน่ห์เฉพาะตัวของคุณ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจใน power ของตัวเอง มั่นใจในความเป็นตัวตนของคุณ มั่นใจว่าคุณแกร่งที่สุด คุณเก่งที่สุด คุณมีดี คุณมีความสวยงาม คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวของคุณ คุณ แต่งแต้มสีสันในชีวิตของคุณ จากความมั่นใจ คุณต้องมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง relationship ที่ดีกับตัวเอง หันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในการ ในการที่เราจะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเราเอง ต้องหันกลับมา take care ความรู้สึกของตัวเอง ว่าตัวเองต้องการอะไร บ่อยครั้งที่ที่คุณปล่อยให้ ตัวเองต้องต้องทุกข์ใจจากการที่ยอมให้คนอื่นเขาสบายใจอ่ะ อืม แต่หลังจากนี้ ความสบายใจต้องต้องเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มันคือพลัง มันคือพลังงาน ถ้าคุณ มีความพรั่งพร้อมเกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เราต้องทำเพื่อคนอื่นนะ เราต้องให้ เราต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองให้ตัวเองบ้าง สิ่งไหนที่มันสร้างมาได้ด้วยตัวเอง ก็ รู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือของตัวคุณ ไม่จำเป็นจะต้อง โอ้ ฉันทำเพื่อคนอื่น ฉันทำเพื่อครอบครัว ฉันทำเพื่อ อย่าไปให้ภาระในการ ทำเพื่อคนอื่นน่ะ มันมากดขี่ความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกของตัวคุณ เพราะมันจะทำให้คุณเหนื่อย ดังนั้นคุณให้ คนอื่นต้องให้ในแบบที่คุณมีความสุข คุณสบายใจ ไม่ต้องให้ทุกอย่างจนหมด ถ้าให้ ถ้าไม่ได้ให้ เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ดี เดี๋ยวเราจะเป็นลูกที่ไม่ดี เดี๋ยวเราจะเป็นแม่ที่ไม่ดี เราจะเป็นสามีที่ไม่ดี ภรรยาที่ไม่ดี มันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะถ้าส่วนหนึ่งมันมาจากการ จากการที่คุณได้สร้างมันไว้ คุณก็ต้องเก็บในส่วนที่มันเป็นของคุณด้วย คุณก็จะต้องให้รางวัลตัวเอง ให้คุณค่า ให้สิ่งที่มีค่ากับตัวเองบ้าง มันเป็นการต่ออายุความรู้สึกของตัวเอง ให้ตัวเองได้มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ จะซื้อหาอะไรในความสุขของตัวเองก็บางคนอาจจะมีความกังวลว่าเออจะใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวครอบครัวเดี๋ยวอะไรจะว่า ตรงนั้นก็พยายามนะ เราไม่ได้ใช้จนมากเกินไป และในส่วนของนี้มันเป็นส่วนของคุณ มันเป็นส่วนที่คุณได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ที่คุณได้มาจากตัวตนของคุณจริงๆเนี่ย คุณก็ให้รางวัลตัวเองบ้าง เพื่อต่อยอดความสุขจริงๆอาจจะไม่มีใครว่าคุณก็ได้ เพียงแค่คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจแล้วก็คิดมากไปเอง จนทำให้กดดันตัวเอง ตรงนี้ก็ต้องตัดออกไป ต้องตัดออกไปให้ตัวเองมี relationship กับตัวเองบ้าง แล้วก็ใส่ใจตัวเองบ้าง แล้วก็ส่วนสำคัญอีกเรื่องนึงที่ไพ่อยากจะมาบอกก็คือ การที่ต้องระวังกล ระวังเล่ห์กลของใครบางคน ของคนที่แบบดูดีดูดีมากๆ ในสายตาของคุณน่ะ บางทีเขาไม่จริงใจ บางทีเขาอาจจะแฝงไปด้วยประสงค์ร้ายอ่ะ อืม ประสงค์ร้าย ประสงค์ไม่ดีกับคุณน่ะ ต้องระวังในตรงนี้นะ ต้องระวังก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจสำหรับคนที่เราไม่ไม่ค่อยรู้จักนะ กับการที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเขา เขาอาจจะเป็นคนใหม่แต่ดีมากเลย คนคนนี้แบบดู perfect ดูดีมากเลย ในสายตาของคนอื่น ในสายตาของของคุณหรือใครก็ตามอ่ะ แต่คุณเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานก็ต้องระวังไว้มั่ง เพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ใช่ในแบบที่เราเห็น บางทีเขาก็อาจจะเป็นแบบฉบับของตัวเขาอะ แต่แบบฉบับของตัวเขาเราอาจจะรับไม่ได้ก็ได้อย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวัง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เส้นทางการใช้ชีวิตของคุณน่ะ คุณเลือกเส้นทางได้ คุณเลือกที่จะเดินบนเส้นทางไหนก็ได้ คุณเลือกที่จะไปไว คุณเลือกที่จะแบบไปไวหรือไปช้าเนี่ย มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ คุณ คุณมีทางลัดนะ การมีทางลัดก็คือ vibration ที่หมอบอกไปนะ ก็คือ vibration ความสำเร็จของเรามันอยู่ที่ vibration ของเราว่าเราพร้อมหรือเปล่า เรามี vibration หรือความถี่หรือการสั่นสะเทือนความรู้สึกของเราเนี่ยในรูปแบบไหน ดังนั้นสิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือการที่เราจะต้องรักษา vibration ของเราให้ดี ให้อยู่ใน vibration สูงๆเข้าไว้ ความรัก ความเมตตา ความสุข การ enjoy การใช้ชีวิต การมีพลังงานบวก การคิดบวก การคิดดีเนี่ย มันจะต้องวนกลับมาสู่พลังงานนี้ เพื่อจะเป็นส่วนที่นำให้คุณได้ไปสู่จุดที่คุณต้องการได้ไวมากขึ้น โดยที่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไปทางอ้อม ไม่ต้องไปเดินไกลมาก อย่างที่บอกไปว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จภายในหกเดือนนี้หรือสามเดือนนี้ มันอาจจะไวมากจริงๆ มันไวเพราะ vibration ของคุณมันมันดี มันไวเพราะว่าความรู้สึกหรือภาชนะในจิตใจของคุณมันพร้อม นั่นแหละคือส่วนสำคัญที่สุดนะคะ ก็มีสามใบในสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณนะ ก็ที่แม่หมอเห็นก็มีที่น่าห่วงเลยก็คือในเรื่องของการที่อย่าเพิ่งไว้ใจใครคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ย คนแปลกหน้าที่คุณคิดว่าเขาดีนะ เขาแบบโอ้โหดูดีดูมีเสน่ห์ ดูแบบโอ้โหน่าหลงไหลมากๆเลยนะ ต้องระวัง ต้องระวังตรงนี้ ถ้าถ้าดีดีดีเวอร์เกินไปเนี่ย ไม่ใช่ละ เพราะคนเรามันก็จะมีทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะ ถ้าดีเวอร์เกินไปต้อง ต้อง ต้องดู ต้องหันกลับมันมีสติด้วย จริงๆ ถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่โอเคเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ เขาก็ครึ่งนึงอ่ะ อีกครึ่งนึงมันเป็นความ ถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่ดี แล้วเขามาแบบมาทำอะไรไม่ดีหรือไม่จริงใจอะไรกับเราเนี่ย มันก็เราก็มีส่วนรับผิดชอบครึ่งนึงคือเราไปไว้ใจเขาไง ดังนั้นเราไม่อยากที่จะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้น เราก็จะต้องระมัดระวังตัวเอง อย่าไว้ใจคนที่เพิ่งเจอใหม่ๆ โปรไฟล์ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็แค่นั้นเราก็ save ตัวเองไว้ใน ในส่วนนี้เท่านั้นเองนะคะ แล้วส่วนอื่นๆ ปาฏิหาริย์อื่นๆเนี่ย คุณจะได้ปาฏิหาริย์นี้แน่นอน มันอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากการที่คุณได้ปาฏิหาริย์ที่ดีๆ มีโชคลาภ ได้เงินก้อนใหญ่ แล้วก็จะเจอคนกลุ่มที่เขาเข้ามา อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เขาเรียกว่าฉวยโอกาส อืม ฉวยโอกาสกับความโชคดี ฉวยโอกาสจากการมั่งมีของคุณน่ะ เข้ามาแทรกแซง เข้ามาประสงค์ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ต้องระวัง เซฟตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบ แล้วก็พลังงานของคุณดีมาก ปาฏิหาริย์ที่จะได้รับเรื่องเงินล้วนๆเลย เรื่องความมั่งคั่ง เรื่องความสำเร็จ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องสิ่งที่มันมีความมั่นคงในชีวิตอ่ะ แม่หมอก็ขอให้คุณรับไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ